สวัสดีค่ะตอนนี้
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
เรากำลังจะไปที่ไหน
เตรียมตัวไปเที่ยวที่เกาหลี
ตอนนี้พวกเราตื่นเต้นมาก
งงแล้ว
เราไม่ไหวแล้วค่ะ
เออ
กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน รอเครื่องออกตีสอง ครั้งนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
โพฮังค่ะ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวไป
เพราะว่าเราชอบ
โอ้
พระ ชาวชอบคิมซอนโฮมากเลยค่ะ เขาเป็นพระเอกที่เราชอบแล้วก็ติดตามมาตลอดเลย
ใช่เหรอ เรื่องอะไรอะ
Hometown Cha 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 ค่ะ
โอ้ยตอบถูกว่ะ
รู้เรื่องเดียว
เออ
ไม่รู้ละ
ค่ะเดี๋ยวรอบนี้เราก็จะไปเที่ยวกันที่เมืองโพฮังเนาะแล้วก็ที่ในโซล ก็ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วย
มีช่องด้วยเหรอคะ
ตอนนี้ก็ผ่านตมออกมาเรียบร้อยแล้วนะก็ผ่านกันหมดทุกคนทั้งสี่คนเลยนี่ตอนนี้กินข้าวก่อนเพราะว่าหมดแรงแล้ว
นี่ค่ะมือแรกของ
มื้อแรกของวัน
มือแรกของการมาเกาหลีก็คืออะไร
จบด้วย เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี
เพราะว่าไม่สามารถไปต่อถึงโซล station ได้เหนื่อยแล้ว นี่คือมื้อแรกของเกาหลีที่มาถึง <laughs> เค เอฟ ซี ตอนนี้ก็ กินข้าว ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปเราก็กำลังจะเดินทางไปที่โซล station แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปจองตั๋วรถไฟต่อเพื่อไปที่สถานีโพฮังไปเมืองโพฮัง รอบนี้เราก็จะไปเที่ยวเมืองโพฮังสองวัน แล้วก็ค่อยกลับมาเที่ยวในโซลนะระหว่างรอรถไฟเดี๋ยวเมาท์มอยเรื่องตม ก็คือพวกเราทั้งสี่คนสี่สาวผ่านตมหมดเลย นี่ ก็คือของเราตมไม่ถามอะไรเลย
นี่
ก็คือเอาพาสปอร์ตไปดูดูดูเสร็จแล้วก็ให้สแกนลายนิ้วมือถ่ายรูปจบ แต่ว่าของเพื่อนๆนี่คือมีโดนถามคำถาม ของเฟิร์นโดนถามอะไรบ้างนะ
ถามว่ามีตั๋วเครื่องบินขากลับไหม
อ่า
ก็เอาให้ดู
อืม
แล้วก็ถามว่ามากี่วัน ก็บอกว่าเก้าวัน
มากี่วันเนาะ อืมก็คำถามง่ายๆ
กลับวันไหนแค่นั้นแหละ
ของเฟิร์นก็คือพาสปอร์ตขาว แต่ก็ถามแบบ soft ๆนะ
ใช่เพราะว่าอาจจะโชคดีได้แบบคนที่เขาแบบ เออ แบบไม่ได้ไม่ได้เคร่งอะไรมาก
เออเนาะใช่ใช่นะ ของน้ำของน้ำพีคมากน้ำ ของน้ำโดนตมถามอะไรนะ
เหนื่อยเหลือเกิน
เหนื่อย รถไฟมารถไฟมาขึ้นรถไฟก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานถึงอยู่ที่สถานีโพฮังแล้วนะคะก็เพิ่งถึงเลยเป็นเวลาประมาณหกโมงกว่าเกือบหนึ่งทุ่มก็คือมืดตื่นแล้ว ตอนนี้กำลังรอขึ้นแท็กซี่เพื่อไปที่ที่พักอยู่เนาะ
ก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะที่เดินทาง
หกยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เดินทางมา น้ำก็ยังไม่ได้อาบ
ยังไม่ได้นอน
เหนื่อยมากหิวข้าวด้วย เดี๋ยวรอดูที่พักกัน ถึงโรงแรมแล้วโรงแรมของเรานี่ Hotel View เป็นไงบ้างกับการนั่งแท็กซี่ครั้งแรกเฟิร์น
แท็กซี่เกาหลีแบบ เกือบขิดแล้วอะ
ใช่ คือคุณลุงขับน่ากลัวมาก ทั้งฝ่าไฟแดง ทั้งขับเกินความเร็ว คือแบบ ไม่ว่าชีวิตนี้จะไม่รอดซะแล้ว
แต่เป็นแต่เป็นปกติเหรอ
น่ากลัว แต่จริงๆก็คือเขาขับแบบนี้กันเกือบทุกคนของที่นี่ fast มาก
ค่ะ
เดี๋ยวรอน้ำกับบุ๊กมา ยังไม่มา ยังมาไม่ถึง มีห้องน้ำ ห้องน้ำดูหรูมาก มีแชมพู สบู่อาบน้ำ ครีมนวด มีผ้าขนหนูให้ด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ อย่าบอกว่าคือชุดนอนเหรอ โอ้ยมีชุดนอนให้ด้วยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ไม่ได้
มีกี่ชุดความฝันของน้ำ
เอา
พาจาม่าที่เราใฝ่ฝัน มีสองชุด
เอา เอาไว้เขาจริงเหรอ ทำไมเขาให้เราแค่สองชุดอะ ทวงเพิ่มได้ไหม
เดี๋ยวเราไปขอเขาเพิ่มไป
น่ารักเนาะ พาจาม่าปาร์ตี้ <laughs> หรือว่าเขามีเพิ่มให้ทางอื่น แต่ผ้าเช็ดตัวเขายังมีให้ตั้งเยอะเลยเนาะ เนาะ เนี่ย เลิศ มีน้ำฟรีให้สี่ขวด
นี่เราจะไปไหนคะ
กำลังถ่าย กำลังออกมาหาอะไรกินตอนกลางคืนกันนะคะ ที่หน้าหาด Yeongildae นะ ก็จะมีแบบร้านปิ้งย่างเยอะแยะมากมาย อาหารทะเลทั้งนั้น เดี๋ยวเดินดูก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเลือกร้าน ดอกมีแรงเดินขึ้นมาทันที
น้องน้ำบอกว่า
เออ
พอพูดเรื่องของกินก็มีแรงเดินส่วนบุ๊กบอกว่าพอพูดเรื่องเบียร์ก็มีแรงเดิน
นี่น่ากินมาก น่ากินมาก มีร้านแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มีปู มีปลา น่ากินนะ คนเยอะไหม
เพราะว่าร้านเล็ก
อ๋อ เออ แต่ก็แบบดูน่ากิน หรือว่าจะหอยย่าง หรือว่าจะปูไว้วันหลัง ฮะ
กินได้หมดเลย
เราไปดูหอยย่างก่อนปะเข้าไปดู อันนี้ก็กินข้าวกันเสร็จแล้วก็กำลังมาเดินเล่นริมชายหาด นี่ข้างหลังสวยมาก นี่บรรยากาศริมหาดข้างหลังนะนี่ ก็จะมีทั้งคนมาร้องเพลง มาจุดพลุเล่นนั่งเล่นกันได้ตอนกลางคืน บรรยากาศดีมาก
ไปเลี้ยวโชว์ตลอดเวลา มันขึ้นอีกเหรอ พอแล้วได้ไหมอ่ะ
แต่ว่าด้านบนสวยกว่าแก ไม่เห็นแม้แต่จุดหมายปลายทางอ่ะ
นี่มันต้องพิสดารขนาดนี้เลยนะคะลุงนี่ถือไม้ก่อนเขาหันมามองเหรอเขาบอก
น่ากลัวมาก แต่ก็อยากลองชิม
ดินดินอยู่